สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับดีเทลสตาร์กับเวลา
ภารกิจลุล่วงครับได้มาแล้วครับ
เล่นกับเพื่อนเทพนะเฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ตอนนี้ได้มาแล้วเย้
เดี๋ยวก่อนนะ ไอเวลาเล่นกับเพื่อนเทพอยู่ไหนวะ
เย้ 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 ได้สักทีในที่สุด โอ้ยได้แล้วได้แล้วเว้ย เอ้ย จริงมาเนี่ย ใช่ไหม เชฟก็ได้ โอ้ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ได้ ดูความเร็ว
เออแต่มันไปคุยตอน
นะ ให้แซงก่อนไป
เลย
2 วิ ดิ
แล้วก็เอา
แซงมาแล้ว yes
ไว้ดึก
แม่ง
คุยกัน
ได้ที่ บอกนะว่า โชคดีเกิน
แล้วก็คุยกันอยู่
เดี๋ยวก่อน แล้วตัว secret อ่ะ
คุยกันจีบ
เอ้ยไม่ใช่
ขายบ้านพูด
เอาตอนแรกมองเป็นแรด
แล้วมันก็
มองเป็นแรด
ไปอยู่
ซึ่งเสียยังมองเงินนะเอ๊ะเอ๊ะ
เลย ทุกวันนี้มันก็ไม่รู้อยู่ไปแล้วเรื่องเพราะมันไป
เอ๊ะเบอร์ หมดหน้าที่ ไป แกทำให้บ้านนี้สวยก็พอ แกทำให้ฉัน
อยู่ทั้งวันนะ
มีคอลเลคชัน พอแล้ว โอ้หัวแตก
ไลฟ์สดไลฟ์โคตรยาก
จะเธอ จะตอบฟ้า ไอ้ ไอ้
ไลฟ์
อาโชคร้ายที่เธอไม่ร้าย
ตอนเปิดก่อนไลฟ์ ก็ไปเจอ
ไม่อาโชคท้าย โชคห้ามห้ามที่เธอใหญ่กว่า
เวลาพูดกัน
แหวนคุณวิ่งอุ้ยหัวแตก วันนี้เราก็โชคดีนะครับ
ก็อยู่
ว้า อาจจะมี ขโมย Steal a Brainrot อะ
อะไร
ตอนแรกมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
คุย
เกือบอด
มัน
มันเดินผ่านพอดี
ให้คุยแล้วก็คนก็เล่าฟังกันเอง แล้วมันก็จะนั่งรถไปด้วยกันก็คุยกัน
อ้าว
ก็ไม่ได้เจอว่า
อ้าว
ว่าไปเจอว่าไปเล่า มันมีไฟมีหลายคนมันก็เล่า แล้วมันก็บอก คุยกันเพราะไอ้ดิ่งมาไล่ผมฟังเองว่า น้องอ้วนขอบ้านขออะไรเนี่ยมันก็บอกมันไม่อยู่
หากว่าฉันตั้งไม่ค่อยมี
ไล่ไปเลย ใครขาย เฮ้ยมันขายนี่
แหวน
ขายตรงบ่อขยะไว้
หากว่าฉันตังไม่ค่อยมี
เออมันคนละแปลงนี่ต้อง
หากว่าฉันตังไม่ค่อยมี
ต้องบอกเขาอยากไปที่ว่าไร่
ถ้าเมื่อกี้ ไม่ได้ดูคงไม่เห็นเลยนะเนี่ย
ส่วนไร่
แบบบ้านเรามีแต่ระดับแบบ
ขายทิ้ง
โทษนะครับไม่มีโศกังโศกังครับ
ไร่เลย เขาบอกว่าอยากไม่มีทางเข้าทางออกนะอย่างนั้น
เพราะตอนนี้ผม เก่งครับ ผมมีทุกร่างแล้วนะ
ขายมันไปขายนานแล้วขายตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นอะไรอยู่
ไอ สามสีผมมีทุกร่างแล้ว ปกติทองเพชร
ตอนแรกแม่มันยังบอกว่ายกให้ที่แค่
มีหมดละ แต่ละเล่ ตอนนี้ตัวละครที่ผมมีครบก็จะมี
ไอ้อ้วนนั่นแหละไปที่ เหมือนประมาณฟ้องถือนะ
นูบีนีพิซซ่านีนี
ว่ามันก็
มีทุกตัวครบเลยครับ
แม่ก็อยู่ว่ามันก็ต้องไปขึ้นที่ศาลเนี่ยใครจะไปขึ้นใคร
แต่ไม่มี อีกสองร่าง แล้วก็ต่อไป
เฮ้ยมันก็แล้วแต่
เรียกเนี่ย
กระดาษมัน
มีหมดครับสามร่าง นะ ทิปชีมีสามร่าง ฟอริส
แต่
ลัวละ
เรื่องที่มันก็ไม่ได้บอกนะว่าอะไรเงี้ยแต่มันก็
มี หมด
มันก็คุยเรื่องบ้าน
มีสาม
แต่เขาบอกว่า พ่อแม่พ่อเขาบอกว่ายกให้อ้วนอยู่
ตัวนี้ มี สอง
พ่อแม่สมัยก่อนอยู่ไอ้ดิ่งที่อันนี้คำแต่ไอ้ดิ่งก็พูดแล้วนะว่ายกให้อ้วน แล้วในน้องมันมาขอบ้าน
ต่อไป ตอนนี้มีหมด
แต่ว่าคำพูดหรือว่ามันไม่ได้โอนกันอะไร เพราะยังไงก็คือ
หน่อย
ทายาทมันก็มีสิทธิ์คนละครึ่งอยู่แล้ว
มา
แต่ก็นอกจากว่ามันจะมีเงินประมาณครอบครัวอะไร
ติ๊บติ๊บปีตบติ๊บปีมีหมด
ก็ไม่เคยเจอแต่มันก็เป็นคน
วิ มียังวะ
ไอ้เนี่ย ไม่รู้มันก็
Talpa di ferro.
แรง
ตาดีคน
ชีวิต
บาลีลีคาปูชินะ มาลีลีคาปูชินะ
แต่เห็นได้ยินอ้วนเขาบอกเดี๋ยวก็ถึงเวลาก็
อ่ะ บรุนบรุนปะตะปิมบาลีลีคาปูชินะ
มาทำอะไรมามันก็ต้องการเงินแหละเอาไป10 ไร่เอาเท่าไหร่ก็ว่าไป
Bandito Bobrito.
10 ไร่20 ไร่
อย่าพลาดอย่าพลาด เดี๋ยวนี้ปุ้มโอเค หากว่าฉันตังไม่ค่อยมี ว่าฉันตังไม่ค่อยมี โอเคนักเลงฟุกิโตะมา
Gangster Futera.
แก๊งเตอร์ฟุเทระ นักเลงฟุเท
นะ
ระ หากว่าฉันตังไม่ค่อยมี รายได้เท่าทุนกัน
เพราะมันไปซื้อบ้านซื้ออะไรอยู่ กรุงเทพแล้วนะเห็นไอ้ดิ่งว่ามันไปซื้อบ้านกรุงเทพแล้วมันมีมันซื้อที่ไว้ตรงโรงเรียนอิมพีเรียล
ไอ้เจ้าหมาตกกระป๋องไปเลยอะ
แล้วมันก็ไอ้ที่บอกมันไปซื้อบ้านอยู่กรุงเทพ
ไอ้เจ้าหมา ตกกระป๋องไปแล้ว
มันก็มีที่
โอ้โห
ไอ้กับมหาลัยโรงเรียนมหาชาติ
ดูหมาผม ตกกระป๋อง ตกกระป๋อง
เออ
ฮะ หากว่าฉันตามไม่ค่อยมี
เดี๋ยวฉันจะไม่ค่อยมี อุ้ย ทุกคนเห็นมันเดินออกมาภูผาแล้ว จะยิงกันเรื่อยๆนะ
แต่อย่างที่ผมบอกนะมันไม่ได้
แต่ว่าฉันจะไม่ค่อยมี
ผมว่าน้องมันก็ไม่ได้อยากเล่นอยากเล่น
เสียงเขาแสบ
เราว่าแต่ว่า
หากว่าฉันจะไม่ค่อยม
บ้าน ก็ไม่ได้
ี
พูดตรงๆนะ
หากว่าฉันจะไม่ค่อยมี
อะไรมันก็ไม่ได้แบบสูงหมด
ว้า
เพราะว่าจะใช้อะถ้าเป็นไม่ถึงมัน ถ้าเป็น
ว เขาแสบหู ว่า
ที่มันลึกแล้วที่มันก็ไม่ได้ ไม่ถึงงานก็มั้งที่บ้าน
ตอนนี้คอลเลกชันแบบมีเพียบอะครับ
ก็คือปลูกแอบอยู่นั่นนะ
เนี่ยดูดิเพียบเพียบเลยเนี่ย
เรื่อง
ใครแม่งโทรมาวะแม่งเอ้ย
อย่างบ้านนะถ้ารื้อไป
เดี๋ยวค่อยรับสาย
ไม่เหลืออะไรเท่าไหร่หรอก
งั้นคลิปนี้ขอปิดไปเลยนะครับทุกคน
บ้าน ชั้นเดียว
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ
ออกไปหาเครือข่ายว่า
ดีเทล
ลงไปเลย
วันนี้เราก็จะ มาเล่น
Tim Cheese.
ก็ไม่ได้เข้า
เกม Steal a Brainrot Lot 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 กันนะครับ วันนี้ผมก็
Nubini Pizzanini.
ไม่ได้มาทำอะไรก็แค่มาหาตัวละคร แล้วก็เก็บ
Trippi Troppi.
ตัวละครเข้าคอลเลกชันนะครับ
เดี๋ยว
เอาตัวละครไปใช้
เมียมันจะว่า
Chimpanzini Bananini.
เดี๋ยวผมขอจัดสรรกันนะคะ
ปกติผมก็ต้อง มาหาเหล้ากิน ปกติสองคนมันจะมาอยู่ใช่ไหมล่ะ
มีตัวอะไรดีๆนะ ผมซึ่งเป็นคนที่ไม่พลาดสายตาเลยนะครับ
ตามมา เมียอยาก
นอกจากกำลังขโมยของบ้านคนอื่น งั้นเราก็จะ รอ ตอนนี้คอลเลกชัน อันนี้ผมก็ มีหมดแล้วนะ Legendary
เมื่อกี้ผม เปิดโยนเย็นแต่ว่าเอาเมื่อกี้ไป
คาปูชิโน่เพชรมียัง
เที่ยวคันที่ โอ้มันไปนอนอยู่บ้านเราเห็นชอบเที่ยวโอ้
แต่ผมว่ามีแล้วขโมยของเพื่อนนะโอเค
ไป
แต่ขายแบบ
ไปมา ไปชิวไปชิวก็เมียมามั้ง
แค่ตัวนี้เหรอ
ตอนแรกบอกผมก็นอนอยู่บ้านเอาผมเอาไปกินคันที่รถบอกโอ้ที่ไหนก็ไม่กิน
โอเค
ไอ้ใช่หรือเราไปกินเราไม่ไปหาเขาอะ
ตุงตุงเพชร
ส่วนเขาหรือว่าตอนเย็น
Glorbo Fruttodrillo. Orangutini Ananassini.
อะไรหน่อย ไอ้เจ้าหมูเพชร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  เจ้าหมูทอง
นี่มันมีร้านอาหารในตรงริมบึงเนี่ยเยอะแยะ
ไอตัวนี้มี
Svinina Bombardino.
เป็นพวกฟู้ดทรัคอ่ะเออ อันนี้ผมก็โต๊ะผมมาเองมีโซน
ตอนแรกก็นึกว่าเก็บไปแล้วนะ
Liri li lari la.
ลีลาลีลา
ลงก็ไปเที่ยวหลังให้น้องเล่นเลยโอ้มันเที่ยวพวกจะนั่ง
ก็อา นี่เลียเลีย ขายทิ้ง เชฟวาคาดา
เดี๋ยวมันก็ด่า
เชฟวาคาดา
Chef Crabracadabra.
เชฟคาวาคาดา
ผมบอกว่าไม่เป็นไรอยู่
หมูทองหมูทองหมูฝอย
Svinina Bombardino.
อันนี้
มัน
เพิ่
ผอมแบบ
งได้ไป
ไม่สดชื่น
ขายตัวนี้กัน จ่ายเป็นเงินแล้วก็ขาย
มันผอมมันยังแบบไอ้แม่มันทรงผอมยังไงมันก็ต้องทรงผอมอยู่แล้วไง
บาลีดิคาปูชิโน่
ก็ใหญ่
บาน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 า
คือมันกระดูกมันใหญ่ไง
ทำมันเป็นเด็ก มาไป คาปูชิโน่ บาลาไลคาปูชิโน่ บาลีคาปูชิโน่ นะนะนะ บืนบืนปะตาปิมตาลาเลโลตาลาลาบืนบืนปะตาปิมตาลาเลโลตาลาลา บืน
มันไม่มัน
บืนบืนปะตาปิมตาลาเลโลตาลาลา
ใครก็ถามมันอยาก คุยกัน
มาดูกันนะ มัน secret จะออกมาครับ ไปดู
ก็
นี่เราก็จะมาเก็บ เราจะได้ secret ไหมไปดู let's go
มันแต่มันก็จะ
มา ตัว secret ที่เคยได้มาก็จะมี ประมาณนี้นะ
พูดด้วยนะคือมันแบบ
นี่
ตังค์แล้วมันเดือดร้อน
แล้วก็ secret สีทอง
ก็แบบว่าไม่เป็นไรมันแข็งแรงอะไร
แต่การร่วมที่ยิ่งใหญ่ก็มีนะ แต่อันนี้ให้คืนเพื่อนไปละพอดีว่าขโมยมา
เขาก็
แล้วก็โร
เรา
ตาลาเล
มันบอกมันหนาว
ลิ โตสโรตาลาลิลิโตส
พอถูกฉีดแล้วก็ยังแบบ
มัน เนี่ยแทบไม่ใช่ secret ไม่มีละที่เป็นธรรมดา
จะด่าแล้ว
นะ ต่อไปก็ใส่ลุง ใส่ถุง ใส่ลุงก็
แล้วเห็นมันถ่ายรูปมาก็โอ้โหกระดูกกระดิ่งมือ แข็งไปเลย
ลูกกรอบ เห็นแล้วเศร้าเลย โนติ แมวเอาไปก็ได้
Borbaloni Luli Loli.
ตอนเอ๊ะย้ำบอกไปยังว่าตอนนี้อยู่มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นตัว secret
ต้องมาพากย์เสียงเอา
ตอนนี้ ผมก็อยู่ทะเลแสน ทะเลแสนงาม ตอนนี้ผมก็อยู่โอเกาะลอยนะครับ ครับผม โอเค โอเค ได้ราคาครึ่งตัว เออ เดี๋ยวมา โรตีตาเล เพชร เพชร โอเค โบเนกาอาบาลาบูเพส
Boneca Ambalabu.
โบเนกาอาบาลู นี้ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม ตัวอะไรมา Yes.
Cavallo Virtuoso.
ถ้าเป็นเซิร์ฟธรรมดาบอกเลยว่าแบบ อุ้ย ฝืนแบบกดรัวๆ อุ้ย ราคามา ดู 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 นะ เออ เอาใหม่ เดี๋ยวให้ตัวอื่นเลย ดูดิ ดูดิ ฉันอยากให้ตัวนี้ ให้ตัวพวกนี้ก่อนเลย ก็ตัวเนี้ย ดูดิ เนี่ย ดูดิ เกิดพูด ลืมดูตัวละคร มัวแต่สนใจม้า มาลิตโพนี่ ลิตโพ เชฟคาดา เพส เชฟคาดาเพส โอเค ถือกับว่าเป็นคอลเลกชันแทน
Chef Crabracadabra.
อันนี้กัน ผมไม่อยากให้มันมีตัวกากๆอยู่ในบ้านผมนะครับ เออ มา เชฟคาดา one two three บาลีนีคาปูชิน่า ไม่เอา ไม่คุ้ม อีให้ใช้ ถ้าเธอมานะ ถ้าตาก็ฟัง หมดหน้าที่ หมดหน้าที่ ไม่ หมดหน้าที่
ผมก็ยังคุยอยู่ว่า แล้วแต่
โลติตาลาเล
พี่คิดเหมือนผมอ่ะผมผมเลยเหยียบที่ไรที่มา ผมบอกเลย
มาดูกัน โอ้ยไอหมูเนี่ย ตอนนี้แบบหมู มีทั้งสามสีอะ
ก็น้องมันก็ดู
สี
แม่
หมู
แม่พ่อป่วย
จะมาทัก อะไรนักหนาวะ
มาเฝ้านะมีแต่รถ
อืม
อย่างเดียว เอาจริงๆไม่เคยมามันก็ดู
เออ เออ นี่มีนะมั้งมีเยอะด้วย
ที่ ก็พี่เขาบอกผม
ว้าว
แม่ป่วยพ่อป่วยก็ไม่เคยมาเฝ้าแต่อ้วน มาก็อ้างว่าดูลูก แต่เลยความรู้สึกผมก็บอกจริงไอ้มันคืออ้วนอะได้ไล่เสียข้าวได้ไล่ไม่มาก็ให้มันไปครั้งละแสนสองแสนให้มันจบไป อะไรอย่างเงี้ย
อีเวนต์จะมาอย่างวะ
คือพวกเรา ไม่มันไม่มาคุยกับเรา
กูไม่มีของ
เราไป คุยกันเพราะว่านั้นมันไปงานศพด้วยกัน ว่าเรื่อง งานเงินมันจะ
อันนี้คือ
นี่เหรอ
แบบ เวลาผมพูดอะไรไปแล้ว อันนี้คือสภาพของไอ ช่องที่แบบผู้ติดตามโคตรน้อยคือไอซาโจนะครับ แม่งเวลาพูดไปก็แบบ
เราก็ อยาก
อะไรของมันก็ไม่รู้
เราก็บอกว่ามีเงิน
แบบเป็นคนปัญญาอ่อนนะครับ
ฝากประจำถ้าถอนมาจะอะไรทุกอย่าง
ถ้าทุกคนเจอเพื่อนผมนะครับ อยู่ดาราชื่อซาโจอยู่3/5 แล้วก็
แม่อันนี้มันพูด
ตัวสูงๆนะครับ
น่าจะเป็นคำพูดของ
เลขที่
ไล่
11นะครับ
ไล่
คนนี้นะครับ ไอซาโจ แล้วก็ตัวสูงครับ
อ้วน
เอง ถ้าเผลอไปพูดกับมันบอกเลยว่ามันฆ่าคุณแน่ เฮ้ย มันกวนตีน <laughs> วันนี้เข้าช่วงฮะอะไรท่า <coughs> แสบคอ โต๊ะมาอับ วันนี้เราก็อยู่กับโต๊ะมหาปลัยนะครับ มันทำบั๊กแบบนี้ได้ หลุดออกไปซะ เนี่ยดูดูดู ต้องกัดโอ้ย มันกัด
เรานี้ลองของลูก
อย่างนี้
แม่จะเก็บโต๊ะตัว
อืมไม่โดน เชฟคดะมากันมา
Chef Crabracadabra.
วันนี้
น้องมีเงินฝากแต่ว่า จอด
อติปิโสภะคะวา อะระหะโต สัมพุทธัสสะ อะระหะโต แสบหู เอ้า มันเคยมีบั๊กอยู่บั๊กนึงอะ โอ้ย เดี๋ยวนี้น่าจะทำไม่ได้แล้วมั้ง บั๊กแหกโค้งอะ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย ทุกคนดูความเอียง เนี่ยมันเอียง ตุกตุกสะโพกเลย ตรง โอ้ย ต้องซื้ออันนี้มัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Lionel.